สวัสดีค่ะ ชื่อซีนะคะ วันนี้จะมาแชร์หนังสือของคุณบัณฑิตนะคะ คิดว่าหลายๆคนคงเคยอ่านแล้วนะคะ เรื่องสำเร็จก่อนใคร Part 3 ภาษาอังกฤษก็คือ The Luckiest Man in the World นะคะ อันนี้เป็น part ที่ 3 แล้ว คุณบัณฑิตเขียนมาทั้งหมด 3 part นะคะ หนังสือเล่มนี้ดียังไง เพื่อนๆหรือพี่ๆในห้องนี้มีใครเคยอ่านแล้วบ้างคะ มีไหมคะ ยัง
พลาดครับพลาด
อ่านยังอ่านยัง
พลาดเหรอคะ
โอ้ไม่เหลือครับอ่านไปแล้วครับ
พิธีกรอ่าน
อันนี้มี 3ซีรีส์ใช่ไหมครับ
นะคะ ยืนยัน confirm ว่าดีใช่ไหมคะ
เล่มแรกจะชื่อกฎแห่งความโชคดีเนาะ
ใช่ค่ะ
ครับผมอันนี้เป็นเล่มที่3ก็คือเป็นภาคต่อคือกฎแห่งความโชคดีทั้งหมดแกจะบอกว่ามี90ข้ออันนี้เป็นข้อที่60ถึง90
ค่ะ
จ้ะค่ะ
นะคะ เล่มนี้ขยายความยังไง เล่มนี้ พูดถึงในเรื่องของพลังทวีคูณซะส่วนใหญ่ นะคะ พลังทวีคูณคืออะไรนะคะ ภาษาอังกฤษก็คือ leverage นะคะ สิ่งที่เราทำมากขึ้น นะคะ ได้รับผลมากขึ้นแต่ออกแรงน้อยลง น้อยลงยังไง ก็คือสิ่งที่เราไม่ถนัดเนี่ยให้คนอื่นทำซะ นะคะ อะไรที่คือพรสวรรค์ของเราให้พัฒนาตรงนั้น แล้วโฟกัสตรงนั้นนะคะ อย่างมีเป้าหมายเราก็จะประสบความสำเร็จ นะคะ ก็ชอบอะไรในหนังสือเรื่องนี้เล่มนี้นะคะ อย่างแรกเลยคือชอบที่คุณบัณฑิต ตัวคุณบัณฑิตเองนะคะ ก็คือไอดอลเลยนะคะ เป็นด้วยไหมคะ เป็นไอดอลเหมือนกันใช่ไหม
เป็นครับเป็นลูกศิษย์ขาประจำเลยครับ
เป็นลูกศิษย์เลยนะคะ
เรียนมาเยอะแล้วครับผม
นะคะ นะคะสำเร็จก่อนใคร ถ้าใครยังไม่เคยอ่านนะคะ แนะนำเลยค่ะ รีบหามานะคะ รีบจับจองทุกเล่มเลยยิ่งดีค่ะ ของคุณบัณฑิต
การทุ่นแรงนี่ถ้าผมให้นิยามนิดนึงคือจะเหมาะสำหรับคนขี้เกียจมากครับคือหมายว่าเราทำหนึ่งเนี่ยเฮ้ยได้10ได้100นี่ทำยังไงประมาณนี้แกก็จะมีวิธีของแกเช่นแบบว่าอ่ะเฮ้ย
ใช่ค่ะ
ไปเรียนกับแกเฮ้ยอยากดังใช่ไหมคุณออกหนังสือไปเลยคุณไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามหาลูกค้าคุณออกหนังสือปุ๊บทุกคนรู้จักคุณเราเรียกทุกคนเข้ามาหาอันนี้ก็เป็นเลเวลเลจอันหนึ่ง คือทำทีเดียวแล้วก็กระจายหมดอะไรเงี้ยครับประมาณ
ค่ะ ใช่ค่ะ ก็คือการใช้พลังทวีคูณใช้อย่างไร ถ้าอยากทราบต้องไปหา มาอ่านค่ะเล่มนี้ นะคะและจะประสบความสำเร็จกันทุกท่าน
ค่ะ มีทิ้งท้ายให้อยากด้วยนะ ถ้าอยากรู้ต้องไปอ่านค่ะโอ้เชื่อแล้วค่ะจากแววตาคุณซีเนาะ
ดีจริงๆค่ะค่ะ
โอเคค่ะขอบคุณมากเลยค่ะเลือกเลยค่ะหนังสือ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ท่านต่อไปค่ะ โอเคค่ะเชิญค่ะ